プロテクトガオ、スパイラルガオ、ブロークンガオ。
それは最強の破壊神。それは勇気の究極なる姿。我々がたどり着いた大いなる遺産。その名は勇者王ジェネシック・ガオガイガー。
モビルスーツ隊順次発進です。皆さん、ファイトですよ。作戦スタートです。
เฮ้ยใครนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ สองตัวเลยนี่หว่า
少々警備。
แต่ไม่เนียนนะครับ
戦術に問題ありません。
เดี๋ยวรอกูลุกก่อน
増産
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
しないで。
เยี่ยพองเป็นมังก้า
特殊モビルスーツの装甲がもう持ちません。
อ้าว เอาหลอกกูนี่
脱出してお願い。
เยี่ยไปโดน โอ้
モビルスーツ
ฟันได้ไงวะ
めげずに行きましょう。カンマです。味方機が撃墜。中継地点の制圧確認。
เออมาทำเหี้ยอะไรกูนั่งไอ้นี่คนเดียว นั่งแมงกูขึ้นหุ่นละ สวย
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
อืมอย่ามาอย่ามาเฮียรอบนี้มึงไม่ได้ละไม่ได้เกรียนกูแล้ว โอ้ยต่อยโคตรแรง
敵撃破です。味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
โดนวะไม่โดน
味方からのシグナルをキャッチしました。中継地点の制圧確認。いい感じですよ。
โอเค อยู่แถวนี้ดีกว่า คนหนึ่งพี่กำลังไปกำลังไป เฮ้ยเหี้ยหลังไอ้สัตว์
上昇警備。戦闘継続に問題ありません。味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。特殊効果発動します。
อืม อืมอืม อืม ทำไมแม่งอึดจังวะ
เออฟันเข้านิดเดียวเอง
ฟันกันฟันมาเยอะเลย
ไม่น่าใช่ น่าจะพอไอ้นี่ด้วย ปกติถ้าใส่หุ่นเจ็ดร้อยกันเองไม่ยังแรงกว่านี้ ไอ้ฟันแม่งล้มเออ เว้ย เอ้ยเหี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 ้ย
味方が敵モビルスーツを撃破。
ไปไหนแล้ววะ
味方機が撃
อืม อืมอืมโอ้แม่งยิงขัดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
味方が
โอ้รอด
スーツを撃破。頼もしいですね。
โอ้ไม่รอดแล้วเหี้ยถ้าหากเราเป็นคนฉลาดเราจะไม่พุ่งไปทางซ้าย
めげずに行きましょう。
แต่เราก็ดื้อที่จะยิงสักนัดหนึ่งแล้วก็ไปไม่โดนไอ้เหี้ย มีมานัดหนึ่งเหรอ ออกไปยังวะออกมาละ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
味方機が撃墜。味方が敵モビルスーツ。作戦残り時間にふん。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
อืม ไอ้เหี้ยแม่งปืนไม่เข้าเต็มอีก
味方機が撃。味方が敵モビルスーツを撃破。
ไอ้เหี้ยแม่งติดไบโอ
頼もしいですね。
โอ้ยฟ้าแม่ง ไอ้เฮียนี่ก็จะเอาให้ได้สัตว์
頼もしいです。
มองไม่เห็นเลยกูมองไม่เห็นมึงเลย กูมองไม่เห็นมึงเลย
敵撃破です。
อ่ะมึงจะมาอีกไหมมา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 
作戦残り時間いっぷん。油断せずこのまま押し切っちゃいましょう。
อืม อืมอืมขอต่อยเฮียต่อย
まさに敵なしじゃないですか。その調子でゴーゴー。
ยังไม่ได้ล่างเลยอ่ะ
味方機が撃
ไม่โดนเกณฑ์เลือดดีวะ
味方が敵モビルスーツを撃破。敵撃破です。
ก็ยอมอยู่นะ งงงงงงมาได้ไงกูมาไงอืม อืมอัปเปอร์คัต โอ้เฮียกว่าจะได้ล่าง
特殊効果発動します。
โอเคไม่เป็นไร ชนะแล้ว
負傷増加。無理しないで。
ปล่อยพวกพี่เขามีความสุขกับ Silver Bullet ไปไอ้สัตว์กูได้ต่อยพวกหุ่นกิ้งไม่ได้นี่ก็มันพอละ
私たちの勝利ですよ。イエーイ。
ไม่น่าเลยดีนะมั่งฝั่งนั้นไม่มีเหลืองสักตัวโห
今回の戦闘報酬です。